ตอนนี้เราก็จัดแหนบให้กับเจ้าคุณปู่เราใหม่แล้วนะครับ จากของเดิมมานี่โอ้โห ผมมึนตึ๊บเลยครับตอนนี้ป๋ารวยจัดให้ใหม่ครับนี่ฮะจะให้ดูครับ มาดูทรงแหนบกันหน่อย โค้งเป็นท้องเรือไปเลยแจ๋วนะฮะตัดไล่ระดับหัวให้สวย คันนี้อาจจะทำช้านิดหน่อยนะครับเพราะว่าการดัดแหนบนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะฮะกว่าจะดัดให้เรียบแบนแบบนี้ได้โอ้โห ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับพูดง่ายๆเลยว่าเขามาแบบแหนบมันไม่ตรงบ้างโค้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแอนบ้างอะไรเงี้ยเรามาจัดใหม่เรียงใหม่นะครับ ก็ให้สวยงามแล้วก็ตัดไล่ระดับหัวนิดนึงเพื่อไม่ให้หัวแหนบต่ำนะครับซึ่งหัวแหนบต่ำนั้น รถที่เข้าไร่เข้าสวนนั้น จะทำให้หัวแหนบนั้นไปติดพื้นได้ง่ายนะครับดังนั้นเราก็ ตัดหัวแหนบให้สวยนะฮะด้านหน้า นะฮะด้านหลังอย่างนี้นะครับ พูดง่ายๆเลยว่าทีนี้เข้าสวนเข้าไร่แหนบจะได้ไม่ติดครับดัดโค้งเป็นทรงท้องเรือนะฮะประมาณนี้ครับ แจ๋วไหม สำหรับโตโยต้าฮีโร่ครับคันนี้เป็นเพลาลอย L จานเบรกแบบจีบด้วยนะครับโอ้โห รุ่นเก่าๆเลยนะฮะเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดรุ่นนี้ใครใช้มั่งเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยแล้ว นะฮะรุ่นนี้นานแล้วนะ ฮีโร่ครับฮีโร่ครับเป็นรถขนมันครับ จัดให้ใหม่ครับจัดให้ใหม่ จัดให้สวยๆจัดให้ใหม่เลย นี่ฮะ สองตับนี้ ใช้เวลาครึ่งค่อนวันแล้วก็กว่าจะดัดเสร็จครับโอ้โหใช้เวลาดัดนานมากเพราะว่าแหนบเข้ามาไม่ตรงนะฮะ ซึ่งเวลาดัดแหนบเนี่ยจะดัดนาน ให้ดูครับ แล้วก็ดัดแหนบใหม่จัดให้ตรงแล้วก็พูดง่ายๆว่าจะบรรทุกน้ำหนักได้ดีกว่าเดิมครับเพราะว่าของเดิมนั้นยาวมาก นะยาวเสมอกันเลย จัดแบบสไตล์รถคอกเลยนะเนี่ยให้ดูครับ โค้งงออย่างสวย ทรงนี้ก็เรียกว่าทรงท้องเรือนะฮะ <laughs> ทรงแหนบแบบท้องเรือกันไปเลย ใช้เพลาลอยด้วยนะครับจัดงานหนักก็ต้องใช้เพลาลอยนะฮะ คุณลุงบอกว่าอยากใส่ได้ประมาณสักสี่ตันนะครับ ทีนี้ไอ้ผมจะเทสรถเนี่ยผมก็ยังมองอยู่ว่าเอ๊ะกระบะลุงเขาจะทนไหวหรือเปล่านะฮะดูสิครับ แหมเราจะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่าสี่ตันนะฮะ เครื่องผมมีเทสได้ถึงหกตันครึ่งครับไม่ต้องกลัวครับแต่ว่าผมกลัวกระบะคุณลุงจะหลุดก่อนครับ ถ้าเกิดใส่น้ำหนักไปสี่ตันนี่กระบะหลุดขึ้นมาผมงานเข้าเลยครับทีนี้ฮะ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวถามคุณลุงดูก่อนว่าคุณลุงอยากจะเทสสี่ตันไหมนะฮะเราปรับแต่งรถคันนี้นะครับคือเราจะเปลี่ยนตรงเตงหลังให้ยาวเป็นเจ็ดนิ้วนะครับ ก็ตรงเตงหลังขอให้ยาวนิดนึงเพราะว่ารถรุ่นเก่างั้นช่วงเด้งเขาน้อยนะครับรถเขาต่ำนะฮะซุ้มเขาค่อนข้างที่จะใกล้ล้อนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนตรงเตงให้เพื่อจะให้มีช่วงเด้งมากขึ้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า ใส่ใส่ตรงเตงหลังสูงแล้วเนี่ย ท้ายก็จะสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ แต่ว่ามันมีดีตรงที่ว่าเรามีช่วงเด้งมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ใส่ของสี่ตันได้นะครับ ประมาณนั้น โอเคเนาะรถรุ่นเก่าก็ต้องใช้ตรงเตงช่วยนะครับ เพราะว่าแหนบของเขาเองนั้นก็บางนะครับ เขารับน้ำหนักได้ไม่เยอะ แต่เราจัดแหนบใหม่ทรงท้องเรือแบบนี้เนี่ยนะครับ คือเวลาใส่ของเขาจะลงมานั่งกับแหนบชุดล่างเลย เขาก็จะรับน้ำหนักได้เลย แหนบก็คือแหนบชุดเดิมเลยนะ ไม่ได้เพิ่มนะครับ และไม่ได้ลด แต่เราตัดไล่ระดับให้สวยงามกว่าเดิมนะครับ เพื่อให้เขารับน้ำหนักได้ดีกว่าเดิมทุกตัวนะครับ โอเคเนาะนี่ครับ แล้วก็เพื่อเวลาเข้าไร่นะครับนะฮะหัวแหนบจะได้ไม่จิ้มดินนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ โอ้กว่าจะดัดได้นี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะฮะดัดทุกตัวนะครับ <laughs> ดัดทุกตัว นี่ฮะทรงก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราใส่ไปแล้ว ทรงจะเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวจะให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ใครที่อยากจะเสริมแหนบนะครับ หรือว่าอยากจะจัดทรงรถให้เป็นแบบรับน้ำหนักได้นะครับ ทักทายแล้วก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวปาลุยจัดให้ครับ จัดแหนบค่อนข้างจะยากครับ แล้วก็ใช้เวลานะครับ มองดูเหมือนง่ายนะ แต่มันไม่ง่ายนะครับ กว่าจะดัดให้ทุกตัวตรงกันนี่โอ้โหใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ เอาแหละก็ให้เพื่อนๆดูเนาะเดี๋ยวถ้าคันนี้ทำเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆยนโฉมนะครับ แล้วถ้า สามารถ test ได้นะครับสี่ตันเนี่ยเดี๋ยวผมจะ test ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับรถรุ่นเก่าๆนะ รถรุ่นเก่าๆอยากจะเสริมแหนบ อยากจะวางเพลาลอยก็ลองติดต่อมาได้นะครับ เสริมแหนบเราทำได้ วางเพลาลอยเราทำได้นะครับ ลองมาใช้บริการกันดูพิกัดอู่ของเราอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ อยากจะเสริมแหนบก็คิดถึงเรานะครับ จัดไล่ระดับแหนบให้สวยงาม นี่ครับ ทรงโค้งแบบท้องเรือเลย ป๊าดคักแท้ ความยาวของแหนบนะครับ ผมลองวัดเข้าๆนะฮะความยาวความความยาวของแหนบด้านหน้า ยี่สิบสอง นิ้วครับ ด้านหลัง ยี่สิบเจ็ด นิ้ว น่าจะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผม ลองวัดให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึง นี่ครับ เดี๋ยววัดจากรูสะดือนะ ถ้าเกี่ยวจากรูสะดือนะครับ เกี่ยวจากรูสะดือก็จะประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ สุดสุดที่ ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมครับ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ด้านหลังนะสำหรับฮีโร่นะฮะนี่ครับ ผมไม่แน่ใจว่าแหนบเขาตรงรุ่นหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะเป็นตรงรุ่นของเขานะครับ ด้านหลังจะเป็น ยี่สิบเจ็ด ด้านหน้าจะเป็นแค่ ยี่สิบสอง ครับ ด้านหน้านะฮะ จะเป็นแค่ประมาณ ยี่สิบสอง นี่ครับ ให้ดูนะฮะ นี่ครับ ก็ถัวเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสอง ด้านหน้าประมาณ ยี่สิบสอง หน้า ยี่สิบสอง หลัง ยี่สิบเจ็ด นะครับ แหนบก็จะเป็นทรงนี้ ทรงโค้งแบบท้องเรือแบบนี้ ก็จะสวยขึ้นนะครับ